สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ รูปโปรไฟล์ของเรานะครับใน Facebook เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลย ยิ่งถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วเนี่ย บางครั้ง เวลา มีลูกค้าสนใจในสินค้าของเราเนี่ยหลายคน ที่ใช้วิธีการเช็คเครดิตโดยการเข้ามาดูใน หน้า Facebook หลักของเรา แล้วก็ ดูผู้ติดตามแล้วก็ดู การโพสต์ต่างๆของเรานะครับ ว่า มีประวัติ เคย ขายของหรือว่า ทำกิจกรรมอะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับสินค้า ที่เขาจะซื้อของเราเนี่ยอยู่หรือเปล่า หรือว่าแค่ โพสต์เล่นๆเฉยๆ แชร์อย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้มีกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับ สินค้าที่ ผู้ขายหรือว่าโปรไฟล์นั้นนะเคยไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับ คือมันไม่มีความต่อเนื่องกันเลย มันก็ทำให้ คนที่เข้ามาดูเนี่ยขาดความมั่นใจในการซื้อสินค้าครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ ถ้าจะยังไงก็พยายามใช้รูปโปรไฟล์ที่ว่ามันเป็นตัวตนของเราจริง ๆ ดีกว่านะครับ